โอ้ยหอมหว่ยหวยๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อมันผู้ใดอันคอมเมนต์มาอันให้คำแนะนำมด็ดอันอน้ำยาขนมจีนนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ได้ย้อนเพื่อนเลยเป็นคอมเมนต์มาบอกแซบ่บสมเพื่อนาอีหลีไดด สบายดีพี่น้องดูแกับช่องกินเที่ยวไปกับสาวเราอันมื่อในเฮ็ดดำยาขะปุ้นได้เพราะว่ามีคนเสนอแน,นะมาว่าเห็ดํำยาขะปุ้นเออจะเที่ยวกับพันเคยเที่วยวเทื่เนาะชวนมาฮะกับเป็นปลานิน่นเป็นปลาดุกหรือว่าปลากระป๋องเนาะอันนี้เขาก็ติดมองเขาอ่านละปลาบูมาต้มปลาบูก่อนดับเลกอะต้มเออน,นื้อเพิ่น อาโฟกันเนะี่ยเป้าอาาอันเลี้ยน้ำยาอันนี้นะ้าเพียบ,บค่อยมักใส่กระชายพี่นาะถ้าเพียจะใส่เป็นข่าแทนเนาะบค่อยมักกระชายกินถามว่ากินได้บอกก็กได้อยู่แต่ว่าบุค่อยมักใส่นะถ้าถ้าว่าใส่ ก,กินได้บอกก็ได้นะถ้าว่าเฮ็ดเองจะจะบอใส่เนาะถ้าคนอื่นเฮ็ดเขาใส่ก็กินได้แต่ว่าบอกค่อยมกักปันได่นะก็เลยี่ใส่เป็นข่าแทนข่าก็จะกินหอมไปอีกแบบเนะาะทำบเิโภคสมาตามํำหอมแดงกับกระเทียม ในนูน่นนี่ก็หลายขั้นตอนคือเก่้าเนาะพี่น้องดุนเฮ็ดเ่อหนึง่งถ้าหลายขั้นตอนนี่เฮ็ด,ดูบไาวเมื่อยมันหลายอยา่างหลายขั้นหลายตอนน้ำฝูดะใส่ปลา ปลาสุก <40. S 2> จะเพียงใส่เล uh. ือดนำๆอัน <guarding> น <Luigi> ี้เป็นเลือดใกล้ ใส่อันตีนไก่ใส่ต่เลือดพอ อย่างน้อยแหละมันก็จะมีถั่วแล้วก็อันสลัดกระลำแล้วก็พักอีตู้เนาะพักของ เราเอิญเห่อเนาะพี่น้องเหงาข้าวปุ้นอันพนลาวาี่เวลาเขากินข้าวปุ้นนะถ้าเขาบ่มีพักมันบดรเด้วพี่น้องมันจงคู่กันนะถ้าเป็นอันสมัยก่อนมันแพนโอ้ยน่าจะทันอยู่แหละคนที่เบิร์กว่าเขาหาบขายนะพี่น้องหาบหาบข้าวปุ้นขายตามหมู่บ้านเนาะเวลาอันที่มีคนนั่งจุ้มกันเนาะหลายๆเด็กน้อยทงั้นก นี่ผู้เท่านั่งจุ้มกันเขาจะไปขายเซบเสบส,สมัยก่อนนะพี่น้องเอ้ยหาบขายนะกับขอปุ้นนี่ถ้าเป็น้านขายบอนนีน่นั่นนะมันต้องมีนันพักนี่เขาจะเอิญเหื่อนะมันจะมีหลายๆอย่างรวมกันมีมักปีมีอะพักหลายๆอย่างนะจะเพียวขาดมักปีนี่ั่นแหละเขาจะเอิญเหื่อเหื่อขอป,ปุ้นอันนี้นะพักนี่นะพวกเราจะเอิญขาดบุได้ได้อันบุมีพักบุได้ในสลัด กะลำนี่ต้องเรีบๆเนาะกะจ็จะแส็บต้องมีหลายอย่างอัน,นขาดแต่ปีกล้วยถ้าปีกล้วยก็แสบ นี่พักอีกตู้นี่ผ้ที่ไช้หัวละพาก็ได้นะพี่น้องพักนี่อุ้ยถ้ามากกันใดนะสามารถใช้ได้เบิดเนาะพักซีพักอย่างได้เบิด ดเนื้อปะทุ่มดนนจะเละหนึ่งวันพี่น้องเบิ้มซวยกันซุยได้ซุยปะเนื้อโอ้ยออกเบิดเลยมันเละมันชุกไว้เนาะเนื้อมันที่พี่มาต้มโดนคาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลยเบื่อยเบิดพี่น้อง ต้มดุนเนื้อมันชุยด,ามาดีมาเลยเฉี่ยวเนื้อใส่โคกตับไปน้ำเครื่องที่เราตับไว้นี่น้ำเหม็นคืองูเขาวครับ ไปพี่น้องตัวเดียวนะเนื้อแต่พอละลายนะเนื้อข้าวอยู่เนื้อมันเนาะไม่ค่อยเฮ็ดจกเอได้แต่เพียวก็ได้แต่เอาฟูระตต่กระป๋องเฮ็ดส่วนหลายนะเขาจะพัดนะพี่น้องพัดเครื่องอันนี้ก่อน สีมันก็นจะบงงามคือนเอาปากกระป๋องเผ็ดนะะ้องๆแต่จะให้สีงามก็ใส่พริกแกงพริกแกงเผ็ดเนาะแต่สัาเพยียวเนาะบร่ได้ใส่ยบ่ได้ซื้อมา,าก็เลยบรใส่กเอาแบบธรบบรมดา ใบมะกรูดค่ะตัวน้ำเราบิน เกมโจนเกมโจนขาก๋วหมันพี่น้องปุ๋ง,งอ่งปะปลาเดกเขาซูงอเขาต้องปลาเดกเท่านั้นตีแท,ท้ถูกใส่กะทิบุกค่อยมักรถด,ดี ตายผงอร่อยนัวโอ้ยเข็มค่นไปเนาะเอยคือควนไหวเลยเนาะเนื้อมันชุยชุยเลยเนื้อฟูดิเ็นบอกเนื้อเป็นฟูฟูเนาะดนบุะ่ะเออเคยเฮ็เดแต่เชื่อมีมีคนแนะนำนะลเลยเฮ็ดตามคนเนื้อฟูดีเลย ເຮົາຈະໃຊ້ອັນເລືອດນະບາດນີ້ຕົບໄປເລີຍລະກະ ફો ດລະກະໄດ້ລະປາດກິມໂມອະຍະບາດນີ້ຄັກບໍ เจี๊ยมจนครับพี่น้องเว้ยปลาบูตัวเดียวเนื้อหลายครับเนื้อฟูหอมอืพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้มาซีมน้ำกันดิแซ่บแซ่บบม่ได้ว,ว่าอันเวอร์เลยแซ่บอีหลีเออเนื้อมันเป็นฟูฟูชุยๆเข้มข้นกันนะอาดแซ่บพี่น้องเอ้ยมาบัดน,นี้เอากระิมาเสิร์ฟบัดน,นี้ เอาเอาโต๊ะใดนั่งโต๊ะใดนั่งโต๊ะใดระบ้มาเด้อไิเสิร์ฟข้าวปุ้นด้วยแบบนี้นะอ้ยเยอะไปจืดไปจืดเอ้ย,ยาาร้ยามันคว่ำมาเป็น้องใช้พักเนาะเอาพักก็บอกผู้ใดเอาพัก <c oughs> บอกมาเด้อต้องกินพักแน่เนาะข้าวปุ้นเนี่ยต้องกินพักแต่ได้ไดมันจังเสียบอือ ปุ่นเซ่แบบน,นี้จับเนาะเอิ้นจับเนาะโอ้ก็ไหลายแทนล้นหัวหนา้าไม่ได้กำไรอะโอ้ <c oughs> <c oughs> ใช่หลายแล้วไม่ใช่ไม่ได้กำไรมอามานีิโอ้ยหอมหวย,หวยนี่อะไรพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเมื่อผู้ใดอันคอมเมนต์มาอันให้คำแนะนำม,มิดอัน น้ำยาขนมจีนนี่แหละพี่น้อง ấy. ก็ได้ย้อนเพื่อนได้เป็นคอมเมนต์มาบอกแซ่บสมเพื่อน,นวายอีหลีได้โอ้ยมีแต่กรนเลือดพุดยอดเลยนี่ปาดคัข,ขนาดจนหลายจะเพียวจะเ็ดแบบว่าน้ำยาปลากระป๋องเนะี่ยมันมันง่ายรวดเร็วแล้วกะ แซ่บป้อมเนาะอันนั้นเนาะอ่าถ้าป่าสดแต่เพียบเพราะเขฮ็ดไปเลยนะแต่เรื่อยยามันขาวแต่ป้าปลาบูนี่คือว่าแหละมันขึ้นอยู่กับคนเฮ็ดอ่าบางคนเฮ็ดเพื่อกะใช้เครื่องอะไรมันกับพวขาวอยู่แล้วอยแหละน้ำยาขนมจีนน้ำพวขาวอยู่แล้วอยแหละเพราะว่ามีเครื่องหลายพี่น้องพวขาวเลยมีแต่ข้าวเดียวเบิร์ต <laughs> พักไอ้หลายเนาะคนลาวกินข้าวปุ้นนี่มันต้องมีตัวนี้เพราะว่า ก,กะเพรากะบพะเพ็ดมาทำมันบาเข้ากันอืเขาติดแบบนี้กัอบอเขาหาบขายก็ต้องมีตัวนี้มาพรนะ้อมเลยมันไปมูจังนะั้นเขาหาบขายนะพีโนโ่น้องเจฟบเซบสมัยตัวยังน้อยหาบมาขายตามหมู่บ้านนะคาดข,ขนาดมันคาาซิกดีแล้วกันแต่เพียวกินหอดตอนสมัยนั้นคู่มือนี่มันบ่มีแบบนั้น มาด้วยพี่น้องโรงแรมภูไทยตามประเทศอําเอาเอสีนีคนถามว่ากุ้ยเฮ็ดหลายแล้วกินเบิดบอร์เบ,บิดเอาพี่น้องเฮากาเาะเฮ็ดเท่าหนึ่งมันเขากะใสตู้เย็นไว้อุ่นกินได้ได้ดุนแต่ก็แบ่งพี่แบงน้องกะเบิดเธอเก่าแล้วมากินนํากันทุกคู่ทุกคน,อนเอาแล้วมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพอกันไม่คิดหน้าสบายดี